Hello 大家好 สวัสดีค่ะ มารีวิวของกินอีกแล้ว วันนี้ เราจะรีวิวข้าวเกรียบนะคะ ข้าวเกรียบเห็ดนะคะ มันจะมีทั้งหมด 4 ขนาด เดี๋ยวเราขึ้นให้ตึ้ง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  อันนี้จะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดนะ ตัวนี้จะราคา 89 บาท บอกราคากันเลย เขาก็จะมาในกระปุกที่ใหญ่ขนาดนี้ ก็จะซีลมาอย่างดี คือเรื่องของเรื่องคือน้องนะคะ น้องหมีของเรา น้องหมีทำข้าวเกรียบ แล้วก็เอามาให้ชิม แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยอ่ะ น้องก็เลยทำขาย ทีนี้ เปิดมาอย่างนี้เลย ก็กินได้เลย มันจะไม่เหมือนข้าวเกรียบทั่วไปที่เราซื้อตามตลาดหรือว่าที่คนมาเดินขาย ดูความบาง สังเกตความบาง ความบางของเขา เห็นความบางไหม เฮ้ย คือดีน่ะ เรื่องของเรื่องอะ กินไปคุยไปได้ปะ เรื่องของเรื่องอะคือ ดูซีรีส์ใช่ไหม แล้วก็ไปซื้อขนมมากิน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขนมประกอบการดูซีรีส์ของเราเลยนะ เรามาคุยเรื่องรสชาติ เนื่องจากบางอ่ะ พอบางใช่ไหม เข้าปากก็จะแบบว่า เหมือนหายไปเลยนึกออกปะ <laughs> ล่าสุดก็ไปต่างจังหวัดกับเพื่อน แล้วก็เปิดมากระปุกหนึ่ง4 คน แล้วก็แบบว่าไม่ปิดอีกเลย เพราะว่ากินกันจนหมด เหลืออยู่ติดก้นกระปุกนิดนึง ไปถึงบ้านเพื่อนก็เอาให้แม่ชิม แล้วก็เอาให้เพื่อนที่ต่างจังหวัดชิม ทุกคนก็บอกว่าอร่อยนะ จะเห็นความอะไรนะ มีเศษซากของเห็ด อันนี้ก็คือมันทำมาจากเห็ดนะ รสชาติเขาจะไม่หวาน แล้วก็ไม่รู้สึกมันมาก เพราะว่ามันบางใช่ไหม แล้วก็กินอร่อยมากเลย เอาแบบว่า ถ้าเราดูซีรีส์ไปใช่ปะ เราก็กินไป เนื่องจากเราอะเป็นคนที่ไม่กินของหวาน เพราะฉะนั้นก็จะกินอเมริกาโน่ มีความรู้สึกว่ามันกินกับกาแฟดำแล้วก็ชาได้อร่อย หรือว่าจะกินกับพวกที่มันเป็นน้ำหวานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อร่อยมากค่ะ อันนี้กระปุกใหญ่มากดูมือสังเกตมือนี่คือถือเต็มมือเลยนะ กินไปเรื่อยๆ ก็เห็นว่า มันมีแบรนด์ด้วยคือน้องอ่ะรับจ้างทำแบรนด์นะถ้าใครจะสั่งไปขายอะไรอย่างเงี้ย ก็รับนะ อันนี้ชื่อแบรนด์ อ่านไม่ออกอ่ะโอดทรส นะคะข้าวเกรียบน้อนเห็ดหอม น่ารักเหรอ สนใจอยากจะไปทำขายก็ได้นะน้องรับจ้างผลิตเป็น OEM เลย น่าจะอยู่ในขั้นตอนการขออย.อยู่ ถ้าสมมติว่าขออย.แล้วก็น่าจะ ได้เห็นกันทั่วไปเนาะตอนนี้ก็กินแบบไม่มีอย.ไปก่อน มีอย.อย.ที่แปลว่าอร่อย อร่อย คือดีอ่ะ ใครได้กินแล้วมารีวิวกัน อร่อย ข้าวเกรียบเห็ด กินแล้วอ้วนไหมอ่ะ อ้วนไหมอ่ะ ไม่อ้วนหรอก ตอนกินไม่อ้วน ถ้านอนเมื่อไหร่อ่ะอ้วน ตื่นเช้ามาอ้วนเลย <coughs> ไม่ อยากกินเยอะ ก็กินแค่ ดูซีรีส์ไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคปะ วะ น้อนเห็ดหอม ข้าวเกรียบรสเห็ดหอม มี4ขนาดด้วยกันนะอันนี้เป็นขนาดใหญ่สุด เดี๋ยวเราจะขึ้น ขนาดที่1 2 3แล้วก็4ขนาดที่4เนาะ ก็จะมีหลายราคาด้วยกันเอาขึ้นไว้ให้โอเคปะ สั่งกับเราได้นะ สั่งไปขายก็ได้นะ ใครมีเพื่อนๆเยอะก็สั่งไปขายต่อเลย อันนี้ก็ปุก89ใช่ปะ ถ้าสั่งไปขายก็มีจำนวนมีราคาส่งอยู่นะ ไปนะ